เคาะปริศนา มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อแอนนา เธออาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่ค่อนข้างเก่า ทุกคืนเธอมักจะได้ยินเสียงเคาะจากห้องใต้ดิน จึงสร้างความกลัวให้เธอมาก วันหนึ่งเธอรวบรวมความกล้าและตัดสินใจลงไปตรวจสอบ เมื่อเปิดประตูห้องใต้ดิน แอนนาพบเพียงความมืดและความเงียบ เธอเดินลงไปอย่างระมัดระวัง และเห็นว่าห้องใต้ดินนั้นว่างเปล่า ไม่มีอะไรผิดปกติ ขณะที่เธอกำลังจะเดินกลับขึ้นไป เสียงเคาะนั้นกลับดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้เสียงมาจากผนังด้านหนึ่ง แอนนาเริ่มค้นหาต้นตอของเสียงนั้น และพบว่ามีช่องว่างเล็กๆในผนัง เธอใช้ไฟฉายส่องเข้าไปในช่อง และเห็นบางสิ่งที่ทำให้หัวใจเธอหยุดเต้น นั่นคือมือของคนที่ดูเหมือนจะถูกขังอยู่ในนั้น เธอรีบโทรแจ้งตำรวจ เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงและทำการทุบผนัง พวกเขาพบศพของชายคนหนึ่งที่ถูกขังอยู่ในนั้น แต่เรื่องที่น่าตกใจที่สุด แอนนารู้จักชายคนนี้ดี นั่นคือแฟนของเธอที่หายตัวไปเมื่อ1 ปีก่อน แอนนาเข้าใจทันทีว่าเสียงเคาะนั้นเป็นเสียงจากแฟนของเธอที่พยายามขอความช่วยเหลือ จนกระทั่งเขาเสียชีวิต แอนนาคิดมาเสมอว่า เสียงนั้นมาจากสิ่งลี้ลับที่อยู่ในบ้านของเธอ แต่มันไม่ใช่เลย แฟนของเธอโดนจับขังไว้ในผนัง และพยายามขอความช่วยเหลือจากแอนนา จนเขาเสียชีวิต และก็ยังเคาะเรียกแอนนาอยู่เหมือนเดิม